สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
อะไรนะคะอ๋อก็จริงๆตอนนี้ตัวส่วนตัวยังเหมือนกับยังไม่ได้ตกลงอะไรกับใครอะค่ะก็ เข้าใจว่าทุกคนอาจจะแบบเดาๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้คือโดยตัวเองเรายังไม่มั่นใจตัวเองด้วย เพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่แบบว่าเราเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันมันดีกว่าไหมมันก็อาจจะยังดีกว่านะตอนนี้ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีการ คืบหน้าอะไรอย่างที่ทุกคนแบบเข้าใจค่ะ
แต่ยังสนิทกันเหมือนเดิมไหมคะ หรือว่าสนิท
ค่ะ
หนุ่ม
กันอยู่แบบหรือว่า
อ๋อก็สนิทกันค่ะ เพราะว่าพอได้แบบทำงานด้วยกันหลายงานอะไรเงี้ยค่ะก็สนิทกันค่ะ
แต่ก็คือหนุ่มนักแข่งรถจากตามที่หลายๆคนเขาพูดถึงปะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็สนิทกันแต่ว่าก็ต้องดูว่าพูดถึงเรื่องอะไรด้วยนะคะนึกออกไหมก็ต้อง
คำ
ในแง่ความรักอะไร
แบบว่า ใช่ใช่ใช่
คำว่าสนิทคือสนิทในรูปแบบไหนอะมาปราง
แล้วถามว่าเราสนิทกันไหมสนิทกันค่ะเพราะว่าก็ทำงานด้วยกันบางไปแข่งรถต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะเขามาช่วยในฐานะที่เป็นแบบ coaching ค่ะ
อืม
ก็สนิทกันค่ะ
คำว่าสนิทคือสนิทยังในสถานะเพื่อนหรือสถานะที่มันจะเรียนรู้กันอยู่
ณตอนนี้ ในสถานะพี่น้องค่ะในฐานะพี่น้องค่ะ
อ่า
ก็ยังไม่ได้มีเวลาที่จะไปคุยถึงแบบเรื่องหัวใจขนาดนั้นค่ะเข้าใจว่าแบบคนอาจจะแบบแซวได้หรืออะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
อืม แต่ปรางพร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่แล้ว
แสดง
ยังไม่พร้อมค่ะ
จริงๆอะยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้น
ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้น เพราะว่า เราแบบเหมือนปีนี้เราเหมือนกับหลายอารมณ์หลายความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สามารถที่จะตอบตัวเองได้เลยว่ามันคือแบบความรักครั้งใหม่หรืออะไร แต่ว่าก็ต้องดูต้องใช้เวลากับทุกๆอย่างมากขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณ10 เท่าค่ะ เพราะว่าเริ่มโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากให้เวลากับมันเยอะๆดีกว่าค่ะ
ถ้าเกิดจะมีความรักครั้งใหม่นี้จะต้องละเอียดละออมากขึ้น
ก็ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆอย่างที่พี่ๆถามกันอย่างเงี้ยปางอ่ะเป็นคนในวงการปางไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าคนอื่นที่เขาแบบไม่รู้เขาก็เอาไปเขียนกันโดยที่แบบเรารู้สึกไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยเรื่องแบบนั้นด้วยอะค่ะ มันมีหลายคนที่แบบเอาไปเขียนกันโดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าปางก็ไม่โอเคใช่ไหมครับกับเรื่องที่เขาเขียนมาหรือว่าตัวเขาเองก็ไม่ค่อยโอเคกับ
แสดงว่ามันมี
ไม่ได้มีใคร คือโดยส่วนตัวบางอะโอเคอยู่แล้วในเรื่องที่แบบว่าจะมีคนว่าหรืออะไรเราเข้าใจ
เขียน
เพราะว่ามันสามารถพูดกันได้แต่ว่าคนอื่นอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าตัวเขา
คนอื่นเขาไม่ได้ไม่โอเคอะไรนะคะ เขาก็แค่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เฉยๆแต่ว่าก็ปางก็บอกว่าเออมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบน่ากลัวหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวเขาเหรอ
มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เราไม่คืบหน้าไหม
มีนะคะก็มีค่ะ
มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เราแบบว่าเออ
อืม เราแบบเออไม่พูด
ยังไม่ไปยังไม่ขยับดีกว่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หนูตอนนี้ก็ยังไม่อยากขยับไปไหน เพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันเป็นปีที่เรายังไม่อยากที่จะไปเริ่มมีความรักใหม่ขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าปิดไหมก็ไม่ได้ปิดนะ
เออ เออจะแบบว่ามันเป็นการปิดกั้นหัวใจเลยเพราะว่าเราบอกว่าต้องดูให้มากกว่า10เท่าอันเนี้ยมันจะไม่แบบมันจะดูนานไปเปล่าสำหรับในความรักเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่นึกออกไหม ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าใช่แล้วเดี๋ยวก็คงใช่เอง แต่ว่าตอนนี้ถ้าเอาคำตอบตอนนี้แล้วเดี๋ยวบทสัมภาษณ์มันจะอยู่อีกหลายเดือนนะพี่นึกออกไหม
เป็น <laughs> ตอนนี้เป็นอารมณ์เหนื่อย
คือมันตอนนี้มันเป็น
ตอนนี้คืออยากอยู่กับตัวเอง
ใช่นี่หนูเพิ่งรถชนมานะพี่จะให้หนูมีความรักเลยเหรอ
เออ เปิดมาแล้วชนเลย
เปิดมารถชนเลยชนทั้ง
เออ
มีจำกัดไหมคะว่าจะต้องแบบอีกกี่ปีกี่เดือนหรืออะไรอย่าง
ปีเลย ไม่ค่ะก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเอาเมื่อที่เราแบบว่าหายเหนื่อย ตอนนี้ก็แบบยังเหนื่อยๆอยู่ใช่ขอเป็นแบบเพื่อนในรูปแบบที่มันไม่ต้องมาบังคับอะไรกัน
ยังเหนื่อยอยู่
ไม่ต้องมาแบบมีความสัมพันธ์ขนาดนั้นดีกว่า
เออแล้วถ้าสมมติอนาคตเรามีคนที่เราสนิทจริงเราจะเปิดตัวเหมือนเดิมไหมเพราะว่าหนูบอกว่าหนูคิดละเอียดอ่อนมากขึ้น
ก็ต้องคิดเยอะขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนในวงการอย่างเงี้ยเข้าใจง่าย
อืม
มันก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันเป็นอะไร แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เขามีพื้นที่ส่วนตัว เราก็ต้องคุยกันดีๆ ว่าแบบจะเปิดหรือไม่เปิด
เป็นยังไง
แต่โดยส่วนตัวหนูก็ไม่ได้อยากหนูไม่ใช่ชอบเปิดขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืม
ถ้ามีพื้นที่ส่วนตัวเยอะ
หนูว่าคนที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการก็แบบมีพื้นที่ส่วนตัวกันค่อนข้างเยอะ
เออ
ใช่ใช่
เรา มีคนนอกจากอ่ะที่เราคุยอยู่นะแข่งเลยแล้วมีคนอื่นๆมาขอทำความรู้จักกับตัวหนูบ้างไหม
ไม่มีนะคะ ก็ไม่ค่อยมีเอาจริงๆก็ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายอะไรกับหนูเลยค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน